ที่นาโรปะหรือว่าที่ฉือจี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรคะวิธีการนี้
ที่ฉือจี้เขาเรียกตรงเลยเป็นไตรสิกขา
ว่า เรียกว่าไตรสิกขา
ครับแต่ว่าที่ในโรปะก็คือเขาก็ อยู่ในเมืองฝรั่งเขาก็ทำเป็นฝรั่งก็คือเป็น
เขาเป็นภาษาอังกฤษ
contemplative studies
contemplative study
แต่ถ้าเผื่อไป คุยกับพระที่นั่นก็จะเข้าใจว่าจริงๆมันพื้นฐานมาจากจุดมาจาก ต้นตอเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสำหรับเราเนี่ยถึงแม้จะเป็นชื่อใหม่
อาจารย์ ค่ะ
เรานำเข้ามา10 กว่าปีเนี่ยนะ แต่จริงๆเนี่ยจะเห็นชัดเลยใช่ไหมฮะ ว่าจริงๆเนี่ยก็คือการที่ ให้เด็กเนี่ยได้พัฒนาระดับของจิตใจ นะ สติสัมปชัญญะ นะขึ้นไปศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ขึ้นตามลำดับในระหว่างที่เรียนหนังสือในสาขาวิชาต่างๆอยู่ นะไม่จำเป็นที่ต้องแยกไปว่า เป็นพุทธศาสนาแล้วไปนั่งสมาธิแต่ว่า
ค่ะ
วิธีการที่เราจะจัดกระบวนการเรียนในแต่ละรายวิชาถ้าเผื่อทำได้ดี นะ
อยู่ในทุกวิชา
ก็คือแทรกเข้าไปในทุกรายวิชานะคือให้เวลาที่นักศึกษาเนี่ยจะได้ มีวิธีมีการกลั่นกรองมีการนั่งทบทวนนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ไปยัดข้อมูลแล้วก็ไปทวงคืนมาตอนจะสอบนะฮะนี่ก็คือประเด็น
ค่ะ การเอาเข้ามาในมหาวิทยาลัย
ที่ ใช่ฮะ แต่ว่าต้องเรียนว่า ไม่ง่ายฮะไม่ง่าย
อาจารย์ก็ต้องเข้าใจก่อนที่เด็กจะเข้าใจด้วยซ้ำ
แล้วจริงๆ ครับ จริงๆเนี่ยก็สำหรับมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็ ไม่ได้ถือว่าเป็นของใหม่
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆอย่างที่ผมได้ อัญเชิญพระกระแสรับสั่งของสมเด็จพระบรมราชชนกที่บอก
ค่ะ
ที่รับสั่งกับ นักเรียนแพทย์กับครูแพทย์ที่ศิริราชเมื่อ เกือบ100 ปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
80-90 กว่าปีแล้วนะ ก็รับสั่งให้เตือนสติอย่างนี้อยู่นะมันไม่เป็นสิ่งใหม่สำหรับเรา และวิธีศีลสมาธิปัญญาเนี่ยสำหรับชาวพุทธที่ปฏิบัติก็ไม่ใช่สิ่งใหม่
อือฮึ
เพียงแต่ว่าเราจะเอาเข้ามานะในระบบการศึกษาเนี่ยเพื่อ อย่างน้อยนะฮะอย่างน้อย ถ่วงดุล แนวโน้มวัตถุนิยม แนวโน้มความงกความอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้
ฉันจบไปฉันจะต้องเป็นนั่นแล้วฉันจะรวยอย่างนี้เมื่อนั่นเมื่อนี่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ ใช่ใช่ แม้กระทั่งเนี่ยไอ้โทรศัพท์มือถือก็ต้องอยากได้แบบนี้แบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ถ้ามีจิตปัญญาซะหน่อยจะไม่เปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยขนาดนั้น
ก็อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนเลยก็ได้
หรือ
ครับ
ว่าถ้ามีอยู่ก็ไม่ต้องอยู่กับมันตลอดเวลา
ใช่ฮะก็คือจริงๆก็เป็นของเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราใช้เป็นประโยชน์
ค่ะ
แต่อย่าไปให้มันเป็นนายเรา
ค่ะ
นะครับมันก็นี่ก็คือ จริงๆสำหรับเราเนี่ยนะฮะไม่ได้เป็นของใหม่ แต่ว่าระบบการศึกษาเนี่ยของเราเนี่ย มันไหลไปไกลแล้ว
ค่ะ
นะฮะคงจะต้องดึงกลับมาต้องดึงกลับมา
การที่จะดึงกลับมา ในมหิดลเนี่ยทำสำเร็จขนาดไหนคะอาจารย์
มหิดลเนี่ยนะก็ผมก็เสียดายเพราะว่าตอนหลังจากเริ่มอันนี้ได้ไม่นานเนี่ยนะ ก็ มีคนเขาเสนอว่าเอาละ เขาจะเอาเต็มที่ละเขาจะตั้งหลักสูตรปริญญาโทจิตปัญญาศึกษาบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> นะไอ้นี่ คือต้องเข้าใจนะว่า จิตปัญญาศึกษาจริงๆเนี่ย เป็นวิธีการ
ค่ะ
นะเป็นการปฏิบัตินะการนำไปใช้
ศีลสมาธิปัญญานี่แหละ
ต้องปฏิบัตินะครับอย่าเอาความเห่อปริญญากลับเข้ามาปนอันนี้
ค่ะ อืม
นะเขาก็ไม่ค่อยเชื่อกันนะจริงๆถ้าเผื่อจะใช้นี่เป็นวิธีการเนี่ยที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องแทรกเข้าไป ในทุกคณะ
แล้ววัดที่คุณภาพของคน
ทุกวิชาแล้วก็วัดกันที่ว่า เด็กเนี่ย นะเขามีการพัฒนาขึ้นมาอย่างไร
มีการเรียนที่มีประสิทธิภาพมีสังคมที่เป็นสุขและมีเป้าหมายในชีวิตที่ไม่ทุกข์
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แบบนั้น
คือเข้าใจถึงทุกสมุทัยนิโรธมรรค
ค่ะ
นะ
วิธีคิดของอาจารย์หลังจากที่อาจารย์พ้นวาระจากที่มหาวิทยาลัยมหิดลอาจารย์เป็นที่เป็น อยู่ที่สภามหาวิทยาลัยรังสิต
ครับครับ
ใช่ไหมคะเป็นสมาชิกสภามหาวิทยาลัยรังสิต
ครับ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาอธิการบดีด้วย
ครับครับ
ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงในมหาวิทยาลัยรังสิตเหมือนกันมีหมอชนบท แนวนี้เป็นหลักคิดเดียวกันไหมคะอาจารย์
ครับ ที่จริง ผมก็เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยรังสิตมาตั้งแต่เริ่มต้นนะ
ใช่ค่ะ 2520 กว่าๆใช่ไหมอาจารย์
ครับเริ่มต้นเลยนะฮะก็ภูมิใจที่ได้มีส่วน ร่วมอยู่นะฮะ
ค่ะ
หลายๆอย่างนี่ก็มีโอกาสที่แสดงข้อคิดเห็นในสภามหาวิทยาลัย แล้วผมเผอิญผมได้รับมอบหมายจากสภามหาวิทยาลัยให้ดูแลเรื่อง กลั่นกรองเรื่องวิชาการคือจะมี กรรมการสภาอยู่หลายท่านนะครับที่ สภามหาวิทยาลัยตั้งว่าให้มาช่วยกลั่นกรองหลักสูตรกลั่นกรองอะไรทั้งหลายก่อนที่นำเข้าเสนอเนี่ยนะฮะก็มีโอกาสที่จะ ช่วยเติมนี่นิดเติมนั่นหน่อยอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยจะต้อง เรียนว่า อธิการบดีเนี่ย ดร.อาทิตย์อุไรรัตน์นะเป็นคนที่มีวิสัย ทัศน์ไกล และก็มุ่งเน้น ไม่ใช่ความเป็นเลิศทางวิชาการแบบ ว่าจะสอบได้เก่งอะไรเนี่ยแต่ว่ามุ่งเน้นในเชิงที่จะให้มี สังคมธรรมาธิปไตย
อือฮึ
ที่ เน้นการพัฒนาคนสู่ความดี
ค่ะ
นะและบัณฑิตเนี่ยจะเน้นความดี ความดีที่อาจารย์ประเวศก็จะเติมเต็มอาจารย์ประเวศก็เป็นกรรมการสภาด้วยก็จะบอก ไม่ใช่ความจริงแต่ว่าความจริงอย่างเดียวไม่พอต้องความจริงความดีกับความงามต้องครบสามนะฮะ
ความดีความงาม ความจริงความดีความงาม
ก็ส่วนเหล่านี้ก็เป็นส่วนที่มหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยก็มุ่งเน้นนะซึ่งผมก็ มีความภูมิใจที่มีส่วนร่วมอยู่
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ วันนี้ถ้าเราไปดูเรื่องจิตปัญญาเนี่ย ไม่ได้อยู่เฉพาะในมหาวิทยาลัยแล้ว
ครับ
เราจะเห็นว่าเครือข่าย
ครับ
มีองค์กรต่างๆเชื่อมโยง น่าจะเป็นร้อยแล้วมั้งคะ
ครับครับ
ที่เขารับแนวคิดนี้เอาไปปฏิบัติแล้วก็เผยแพร่
ครับครับครับ
แล้วก็เอาไปแยกให้เห็นว่าจริงๆแล้วสังคมมันไม่ควรที่จะอยู่แค่ในสังคมมหาวิทยาลัย
ครับ ใช่ครับ
ในสังคมเราเนี่ยถ้ามีกระบวนการจิตปัญญาศึกษาแนวจิตปัญญาด้วยเนี่ย
ครับ
มันจะแก้ปัญหาทุกปัญหาได้และมันจะยั่งยืนขึ้นอาจารย์ขยายความตรงนี้หน่อยค่ะ
ครับ จำได้ไหมสมัยก่อนที่เราไม่มีโรงเรียนฝรั่งมากนักเนี่ยนะ
โรงเรียนวัดค่ะ
ใช่ใช่คือเผอิญ ผมนี่ก็เป็น ดร.อาทิตย์เนี่ยเป็นศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียน
ค่ะ
ก็เป็นโรงเรียนฝรั่งแต่ว่าเราเข้าใจดีว่าจริงๆโรงเรียนศาสนาของฝรั่งกับโรงเรียนพุทธของไทยเนี่ย
ก็ดีใช่ไหมคะ
คล้ายกันมาก
ใช่ค่ะ
คือเน้นเรื่องพัฒนาจิตใจให้เป็นคนดี
ใช่
พอๆกับความสามารถทางวิชาการ
อือฮึ
นะก็ส่วนนี้เป็นส่วนที่ผมคิดว่า อย่างที่ผมเรียนไว้ไงฮะ
ค่ะ
พอมาสักพักหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ความที่แรงดึงของวัตถุนิยมมันมากขึ้น มันแล้วก็ทุกคนเนี่ยแม้กระทั่งโรงเรียนมัธยมโรงเรียนประถมเนี่ย ก็อยากจะไปวัดความสำเร็จของตัวเองว่า
การสอบเข้า
ลูกศิษย์จะสอบเข้าสาขาที่คะแนนสูง
ใช่ค่ะ
นะก็ไม่ได้สนใจว่าเด็กได้เลือกตามความถนัด
เพราะฉะนั้น
แล้วไปจะเรียนทางไหนและมีความสุขที่สุด
ไม่ใช่ทั้งโรงเรียนวัดไทยวัดฝรั่งก็เลยไปหมดเลยอาจารย์
ก็โรงเรียนวัดก็โรงเรียนวัดที่ยัง มีเน้นเรื่องพัฒนาจิตใจก็ต้องอยู่นะครับอยู่
ดีๆอยู่ ก็มีหรือแม้โรงเรียนเอกชนแนวใหม่ๆที่เกิดขึ้นและเป็นเชิงพุทธเนี่ยก็ชัดเจนนะอาจารย์ฮะ
ครับฮะ ว่าก็มีเนี่ยที่ตอนนั้นเราก็มีเครือข่ายขึ้นมานะก็มีโรงเรียนหลายแห่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็
โรงเรียนทอสีอย่างเงี้ยนะคะถ้าที่นึกออก
มีครับทอสีมี โรงเรียนหนึ่งที่ ฮือฮามากก็คือโรงเรียนที่อาจารย์อาจองค์ชุมสายไปทำ
สัตยาศัย
ก็หลายโรงเรียนนะเราก็เครือข่ายนี้เราก็เริ่มต้นมา ขณะนี้ก็ได้ขยายไปนะฮะ
ค่ะ ถ้าในสังคมทั่วๆไปเราคงหลุดออกมาจากระบบโรงเรียนแล้วนะคะ
ไปได้
<laughs> อย่างคนฟังอยู่เนี่ย
ครับ
ทำงานอยู่หรือมีชีวิตปกติในองค์กรต่างๆเนี่ย ควรจะเอาจิตตปัญญามาควรจะทำความเข้าใจและนำมาใช้ยังไงคะอาจารย์
ครับ ตอนนี้มันมีแนวโน้มอันหนึ่งที่ผมประทับใจนะ
ค่ะ
ก็คือมีสำนักสงฆ์มีวัดหลายแห่งนะครับ รวมทั้งพุทธด้วย
ค่ะ
ทั้งคริสต์ด้วยทั้ง มุสลิมด้วยนะครับ ที่จะมีรายการ นะทำนองเดียวกัน
ค่ะ
นะคือให้มีการบำเพ็ญ ศีลสมาธิปัญญานะก็จะเรียกอะไรแต่ละศาสนาจะเรียกต่างกันไปเนี่ยแต่จริงๆเนี่ย หัวใจเดียวกัน นะก็คือว่าพัฒนาให้คนเนี่ย มุ่งทำดี
ค่ะ
นะมุ่งทำดีในตัวเองมุ่งทำดีต่อคนอื่นนะฮะ
ค่ะ
แล้วมุ่งประโยชน์ส่วนรวมต่างๆเนี่ยนะ ทางพุทธเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความนิยม นะ ในนักศึกษา ในคณาจารย์นะใน ชาวบ้านทั่วไปเนี่ย นะที่จะไปเขาเรียกไปปฏิบัติธรรม
ค่ะ
นะตอนนี้ก็มีหลายสำนักเฉพาะสายอาจารย์มั่นนี่ก็โอ้เยอะมากนะครับ
เยอะค่ะ หลวงปู่ชา
แล้วก็มา
หลวงตาบัว
ระยะหลังนี้ มาระยะหลังนี้ก็มีของท่านพุทธทาสเนี่ยนะ
ค่ะ มากรุงเทพใกล้ขึ้นอีก
ซึ่ง มากรุงเทพตอนนี้ใกล้ละนะก็มีวันสติเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มีการตั้งศูนย์การเรียนรู้นะฮะ
การที่เราเข้าไปปฏิบัติธรรมนะคะ
ครับ
ฝึกสมาธิภาวนานั่นคือจิตตปัญญาเหรอคะอาจารย์
คือส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งของจิตตปัญญา
ครับ ครับคืออย่างที่ผมเรียนไงก็ศีลสมาธิปัญญา
ศีลเราก็ยึดมั่นทำสิ่งที่ดีตลอดไม่ว่าจะก้าวเหินเดินไปนะคะ
ครับ ฮะ ครับ
สมาธิ
สมาธิก็คือมีสติสัมปชัญญะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
การไปภาวนา ค่ะ
ตื่นมีความตื่นพุทธะก็คือตื่น
ค่ะ
ก็คือมีสติสัมปชัญญะรู้ทุกย่างก้าวสมมติว่า อย่างเดินจงกรมเนี่ยจริงๆก็คือการที่จะทำให้เราเนี่ย
มีสติ
ตั้งสติได้ว่า แต่ละย่างก้าวของเราเนี่ย สังขารสรีระอินทรีย์ของเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่
ค่ะ
นะแล้วก็ทำให้เกิด จิตใจ ที่จะ หลุดพ้นจากไอ้ หลายๆอย่างที่มารุมล้อมเพราะเราก็จะเป็นวิธีดำเนินการสมาธิเพราะสมาธินี่ทำได้ทั้ง
จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดิน
จะ ใช่ได้หมดนะครับ
อาจารย์คะแล้วภาวนาล่ะคะ
ก็เหมือนกันนะครับ
ภาวนาด้วย
ครับ
เพราะว่าถ้าดูในข้อมูลกระบวนการจะมีคำว่าภาวนาอยู่ในจิตปัญญาตลอด
คือจริงๆนะครับ ครับ ครับ ฮะ ก็ถ้าเผื่อไป เอาเฉพาะสายพุทธเนี่ยนะ เราก็จะเห็นได้ว่า มี วิธีการเนี่ยนะที่จะพัฒนาสติสัมปชัญญะเนี่ย ไม่น้อยกว่า 40 วิธี
อือฮึ
นะ ก็มีหลากหลายมากนะครับ
ถ้าคำอธิบายคำว่าจิตปัญญาเนี่ยเขาคาดหวังถึงวิธีการเปลี่ยนจิตสำนึกเราเลย
ครับ
เห็นสิ่งดีงามและรักเพื่อนมนุษย์มากขึ้น
มัน
กระบวนการทางศาสนาอย่างเดียวเลยเหรอคะอาจารย์คะ
คือศีลสมาธิปัญญานี่ก็เป็นวิธี นะที่ พระพุทธเจ้าสอนให้เรา นะว่าเราจะนะ ทำตัวเองเนี่ยให้ เข้าใจ นะอริยสัจสี่คือเข้าใจทุกขังมาจากไหน
ค่ะ
นะ สมุทัยก็คือไอ้ความโลภโกรธหลงเนี่ยมาเป็นคนมาฉุดทำให้เราไปไม่ได้ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ แล้วก็นิโรธแล้วก็มรรคเนี่ย การทำศีลสมาธิปัญญาเนี่ยก็คือค่อยๆขึ้นไป นะจนกระทั่งจุดที่เราเนี่ยจะหลุดพ้น
อือฮึ
ทั้งหมดเนี่ยอย่าลืมว่า สุดท้ายเนี่ยก็คือมรรคผลนะครับ
ค่ะ
นะพุทธเนี่ยคือไม่ใช่หยุดแต่ว่าจะทำดีพรุ่งวันนี้พรุ่งนี้ทำไม่ดีไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่นี้ฮะเราก็จะไปให้ถึงที่สุด
อือฮึ
นะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจะทำ เรียนจบมหิดลก็จะถึงมรรคผลไม่ใช่นะ คือจากป่าจะถึงตรงนั้นได้เนี่ยก็ อริยสงฆ์ของเราเนี่ยก็เข้าใจว่ามีหลายรูปนะครับที่ถึงแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าคนทั่วไปเนี่ยจะถึงง่ายนัก
ค่ะ
นะแต่ว่าก็ไปตามลำดับ
ค่ะ
นะคือถ้าเผื่อมีคนที่พัฒนาขึ้นตามลำดับเนี่ยก็เหมือนอย่างที่ท่านยกตัวอย่างเรื่องบัว นะที่อยู่ในตมอยู่ ยังอยู่ใต้น้ำอยู่แล้วก็ขึ้นมาได้เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็อย่างเนี้ยก็เป็นแค่เนี้ยนะว่ามันเราไม่ใช่ว่า expect ให้หรือว่าคาดหมายว่าทุกๆคนที่ทำวิธีเนี้ย จะพ้นน้ำทันทีทันใดในบัดดล นะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จริงๆถ้าเบิดพูดไปนะ บางศาสนาเนี่ย เขาถือความเชื่อ ความศรัทธา นะ อย่างคริสเตียน คือถ้าเผื่อยอมรับยอมเชื่อแล้วเนี่ยนะก็มีโอกาสที่จะหลุดเลยนะก็เน้นในเรื่องของ ความยอมรับความเชื่อถือความมีศรัทธา
รับพระเจ้ามาไว้ในใจ
นะ ก็อีกหลายศาสนาที่มีพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็ในหลักทำนองเดียวกันแต่ของเรานี่
ค่ะ
ของเราอยู่ที่ตัวเรา
ต้องปฏิบัติต้องฝึก
ถ้าเราไม่ปฏิบัติเราก็อยู่ตรงเนี้ย
อือฮึ
แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆนะฮะ อาจจะดีค่อยๆดีขึ้นหรืออาจจะค่อยๆเลวลงหรือจะหลุดพรวดไปเลยก็ได้ แล้วแต่ว่า คิดทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน